วันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้เป็นวันอังคารนะคะ ขึ้นสามค่ำเดือนหก ปีมะเสงค่ะ สำหรับวันนี้ถ้าต้องการความสำเร็จ ความคล่องแคล่วแล้วก็ความรวดเร็ว วันนี้ให้ใช้สีชมพูค่ะ ส่วนใครที่อยากให้ผู้ใหญ่ช่วยเหลือ หรือว่าขอความช่วยเหลือจากคนรอบๆข้าง วันนี้ต้องเป็นสีส้มกับสีน้ำตาลนะคะ หรือใช้สีทองก็ได้ค่ะ สำหรับเรื่องของโชคลาภเงินทอง วันนี้เป็นสีฟ้าค่ะ สีที่ควรหลีกเลี่ยงก็คือสีเหลือง สีครีม
อาจารย์อยากแนะนำวอลเปเปอร์รุ่นองค์พระพิฆเนศวร เสริมวาสนามหาโชค โภคทรัพย์ ครอบดวงชะตาในจักราศี และมีการผูกดวง วางลัคนาเฉพาะบุคคล ตามวันเดือนปีและเวลาเกิดของเจ้าชะตาเท่านั้น ล้อมด้วยยันทั้งสี่ ได้แก่ยันนโมพุทธายะ ยันสุกิติมา ยันตรีนิสิงเห และยันจัตุโร เน้นเมตตามหานิยม เสริมโชคลาภเงินทอง แล้วก็ป้องกันภัย ใครที่อยากเสริมดวงชะตาเปลี่ยนชีวิต ทักมาที่ ไลน์ แอดโหราศาสตร์